ร้าน NekoCoffee วันนี้เรามาทำออเดอร์ไปส่งโรงงานกันนะคะทุกคน เมนูแรกจะเป็นชาไทยปั่นนะคะ เมนูที่สองโกโก้ปั่นค่ะ เมนูที่สามจะเป็นชาไต้หวันบุมุก brown sugar อันนี้เป็นเมนูแนะนำทางร้านเลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูกาแฟสดค่ะ จะเป็นลาเต้เย็นและมัคคิอาโต้นะคะทุกคน ลูกค้าที่ร้านแอลนะคะจะชอบมากเลยกาแฟคั่วเข้มนะคะ มัคคิอาโต้ของแอลนั้นจะใส่เป็นฟองนมและ top ด้วยคาราเมลด้านบนนะคะทุกคน น่ากินมากๆเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็ปิดฝาได้เลยจ้ะ และเมนูสุดท้ายเป็นเมนูแดงโซดาค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟ